สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ เจ เค พนมแรนพี่น้องครับอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ วันนี้ผมอยู่กับเฮียหมูนะครับเจ้าของฟาร์ม เจ เค แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพาพี่น้องเนี่ยฮะมาขอความรู้ล้วงลึกนะฮะการบริหารการจัดการการทำฟาร์มการทำโรงเรือนนะฮะเทคนิคความรู้ อะไรต่างๆเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยที่ <coughs> พี่น้องมือใหม่นะฮะยังไม่มีความรู้วันนี้ ได้รับความรู้นั้นแน่ๆนะครับ <coughs> เอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ คอนเทนต์นี้นะฮะ อี พี นี้ผม จะพาพี่น้องนะฮะชม ฟาร์มบรรยากาศ รอบๆแล้วก็ สอบถาม รายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะการการทำฟาร์มแล้วก็ เรื่องของอาหารด้วยนะครับเอาละครับเฮีย ฟาร์มนี้ ตั้งอยู่บนพื้นที่กี่กี่ไร่ครับเฮีย
พื้นที่ตั้งฟาร์มนะครับทั้งหมดรวมแปลงหญ้ารวมคอกรวมสระน้ำเนี่ย
ครับผม ครับ
ที่ฟาร์มทั้งหมดหนึ่งร้อยไร่พอดีครับ
หนึ่งร้อยไร่พี่น้องครับฟังไม่ผิดนะ
ครับผม
ในตัวของอาคารนะฮะทั้งหมดประมาณ
ครับ เรื่องระยะเนี่ยจำไม่ได้จริงเพราะคุณพ่อเป็นคนสร้างเเราสร้างมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับโรงเรือนโรงเนี้ยแล้วก็
อ่ะ อ๋อครับผม ครับ ครับ
ผมมาปรับปรุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในว่า
ครับผม
คอกเรามีลักษณะแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับก็
ครับ ครับ ครับนี่คือทางเข้านะพี่น้องครับ
จาก อ่ะโซนนี้นะครับ
ทางเข้า
อ่าด้านแรกเลยเนี่ยคือโรงเก็บอาหารนะครับก็คืออาหารข้น
อืม ครับ
พวกวัตถุดิบอะไรต่างๆเราเราจะเก็บในในในห้องนี้นะครับแล้วก็มาข้างในเนี่ย
ครับ ครับ
ผมออกแบบให้
อืม
รถไถรถบรรทุกหญ้าสามารถวิ่งเข้ามาได้
อืมหกล้อวิ่งเข้าได้เลย
ร่องกลางเนี่ย อ่ะหกล้อวิ่งเข้าได้เลยเพราะว่าในการตัดหญ้ารถช็อปหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยการเข้ามาจ่ายอาหารเนี่ยก็จะวิ่งเข้าได้เลย
ครับ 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 อืม
คอกจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับคือซ้ายกับขวา
ครับผม ครับ
ที่ฟาร์มจะมีคอกอยู่สามแบบ
ครับ
สามขนาดดีกว่าครับสามขนาดนะครับก็คือจะเป็นคอกเลี้ยงเดี่ยวคอกเลี้ยงเดี่ยวก็คือจะประมาณนี้นะครับคอกเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็จะมีคอกใหญ่
อ่าได้ ครับผม ครับ
คอกใหญ่ก็จะเป็นคอกฝั่งนี้นะครับฝั่งเข้ามาอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นคอกใหญ่ทั้งหมดสี่คอก
อืม ครับ อ่า
ทุกคอกสามารถเปิดประตูหลังแล้ววิ่งเข้าแปลงหญ้าได้เลย
อื
อ่าครับครับก็
ม ครับ
คอกใหญ่เอาไว้ใส่วัวอะไร
ครับ
ก็จะเป็นพวกแม่อุ้มท้องนะครับก็คือเป็นวัวฝูงนะครับก็คือเวลาแม่อุ้มท้องแม่เลี้ยงลูกต่างๆที่อยู่ก็คือจะให้อยู่คอกใหญ่
ครับ ครับ ครับผม
เราจะแบ่งชัดเจนนะครับก็คือวัวท้องก็จะอยู่กับวัวท้อง
ครับ
วัวให้นมก็จะอยู่กับวัวให้นม
ครับ
นะครับคอกเลี้ยงเดี่ยวเอาไว้ทำอะไร
อืม
ก็คือมาดูที่คอกแรก
ครับ
ทำไมสองคอกแรกเราถึงทำการปูดินเอาดินเข้ามานะครับจริงๆพื้นด้านล่างเป็นปูนแต่ว่าเอาดินเข้ามาจะอยู่สองคอกเพราะบาง
อืม ครับ อ่า
บางบางบางทีฟาร์มเนี่ยจะมีวัวขาเจ็บ
อ๋อ
อ่าวัวที่ขาเจ็บเพิ่งทำกีบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ
ครับ ครับ
ให้มาอยู่ที่คอกทรายคอกดินคอกนี้เพื่อที่จะ
อืม
ลดเรื่องของการเหยียบปูนหรืออะไรจะช่วยเขาในเรื่องของขานะคอกนี้ก็เป็นคอกของคองโก้คองโก้ขาไม่ดีก็จะ
ครับผม ครับผมอ๋อนู่นนะฮะ
นอนอยู่ด้านนี้นะครับ
นั่นคือพ่อพันธุ์ชื่อดังของฟาร์มนี้นะครับ คองโก้นะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่ไม่สบายอยู่นะฮะ นี่คือรางอาหารนะครับ ก็เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะลักษณะแบบนี้เลยเฮียนิดนึงครับ เรื่องรางอาหาร
ครับ
จะกว้างประมาณสักเมตร ประมาณนั้นนะฮะ
อ่าประมาณประมาณเอานะครับผมก็จำไม่ได้จริงๆ
สูงสักสูงสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน
ประมาณน่าจะแปดสิบนะครับ
ครับผม อ๋อ น่าจะแปดสิบ
ประมาณแปดสิบเซนนะครับแล้วก็ทำ
ครับผมเนี่ยฮะ
slope นะครับแล้วก็ใส่ทั้งหญ้าฝั่งเนี้ยจะใส่ทั้งหญ้าทั้งฟางในรางเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอกใหญ่เนี่ย
อ่า ครับ ครับผม อืม ครับ
รางฟางกับรางอาหารเนี่ย
ครับ
ผมจะเมื่อก่อนก็คือทำแยกกัน
ครับ
รางฟางจะทำให้ลึกนะจะลึกมากกว่ารางที่ใส่อาหาร
อ๋อ
ก็จะใส่ทำให้ใส่ฟางได้เยอะ
อ่า
นะก็จะใส่ฟางได้เยอะเต็มรางนี้คือออกแบบแบบคิดเองนะครับอันนี้
ครับผม อืมอืมอืม
แล้วมาดูคอกเรียงเดี่ยว
ครับ
คอกของผมเนี่ยจะมีทั้งปูนแล้วก็ดิน
ครับผม
นะครับก็คือเวลาเข้ามาเนี่ยด้านอยู่ล็อกเนี่ยก็คือจะเป็นคอกปูนนะครับแล้วก็ออกไปด้านนอกก็จะเป็นคอกดิน
ครับ อ่า
วัวก็จะได้อยู่ทั้งทั้งทั้งปูนแล้วก็ดินนะครับสองสองฝั่งเลยแล้วก็
ครับผม อืม
จะมี รางน้ำ
ครับ
นะครับรางน้ำเนี่ย เราจะทำตั้งแต่หัวคอกเลยนะครับ
อ่า
ยาวออกไปถึงนู่น
ครับผม
แล้วจะไปหักฝั่งนู้น
อ
น้ำทั้งหมดที่ไหลจะเข้าแปลงหญ้าทั้งหมด
ืม
อ่าจะหักลงไปแล้วก็น้ำจะไหลเข้าแปลงหญ้า
อ๋อ เป็นการ เป็นการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ เรื่องระบบของน้ำทิ้งน้ำเสีย คือลงแปลงหญ้าหมดเลย
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี รางน้ำ
ครับ
ฝนตกน้ำจากหลังคาเนี่ย
ครับ
มันจะมาขังอยู่ตรงนี้
อ่า
นะครับจะทำให้ในหน้าฝนน่ะ มันเละมาก
ครับ
นั่นคือปัญหาเวลาขี้หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันน้ำเนี่ยมันมันไม่มันไม่ออกไปทางแปลงหญ้าเพราะเราไม่ได้
อืม
slope ลงไปนู่น
ครับ
น้ำจะมาขังอยู่จุดนี้
ครับ
แล้วเวลาวัวย่ำออกเข้าทุกวันเนี่ยตรงนี้มันจะเละมากพอมีรางน้ำเนี่ยมันตัดปัญหาคือ
ครับผม อืม
มันจะไม่เละเลยน้ำก็จะไหลลงแปลงหญ้าทั้งหมดครับ
ครับ แต่ละช่องนี่กว้างประมาณสักสี่เมตร
อ่าประมาณสี่เมตรครับ
ครับ ยาวก็น่าจะสักโอ้
อ่า
ห้าสิบเมตรถึงไหมเฮีย
ห้าเมตร อ่า
สามสิบเมตร
สองสี่หกแปดสิบสิบสองประมาณสิบห้าเมตรนะตรงที่เป็นดินนะครับแล้วก็ในตรงปูนเนี่ยน่าจะประมาณอยู่ที่ห้าเมตร
โดยประมาณ ครับผม ครับ อ่า
ประมาณคร่าวๆนะครับเอาเอาตัวเลขจริงๆผมจำไม่ได้จริงๆครับ
ครับผม ครับผมครับผมคร่าวๆครับ
ครับ
เฮีย ไอ้ร่องที่กรีดนี่อยู่นี่คืออะไร
คืออย่างนี้สมัยก่อนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทำ
ครับ
ไม่ได้เซาะร่อง
อืม
มันทำให้วัวเนี่ยเวลาหน้าฝนหรือหน้าอะไรเนี่ยพื้นมันลื่น
ครับ
มันจะทำให้วัวบางตัวเนี่ยในคอกใหญ่จะเกิดปัญหาเรื่องขาแบะ
อื
ขี่กันกระโดดขี่กันนะขาแบะ
ม ครับ
ผมเลยมาเซาะร่องทีหลังก็คือใช้ตัวตัดจอยเนี่ยมาตัดเอาแต่คือมันไม่ดีนะเพื่อนใครที่ยังไม่ทำนะผมแนะนำให้ตอนเทปูนน่ะทำร่องใหญ่กว่านี้
อ่า ครับ ครับ อ่า
หาเหล็กเส้นเลยนะครับวางทาบเลยอะไรก็ได้นะครับ
อ๋อ กดกดลงไปเลย
คอก คอกเนี่ย ข้อห้ามเลยนะครับ
ครับ
ห้ามขัดมันห้ามทำให้ข้อทำให้มันสากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แล้วก็ตีร่องอันเนี้ย
ครับ
ผมไปที่ออสเตรเลียนะครับร่องเขาใหญ่แบบใหญ่ประมาณนิ้วเลย
อา อืม
ร่องใหญ่มากนะครับเวลาเขาตีอ่ะมันลดเรื่องอุบัติเหตุของการที่วัวลื่นนะครับมันช่วยป้องกันในเรื่องของการที่วัวลื่น
ครับ อืม อาครับผม ครับ
แล้วก็ผมอยากให้ดูอีกอันหนึ่งคือรางน้ำอ่ะให้พี่มาดูรางน้ำเมื่อก่อนเนี่ยคอกของผมแต่ละคอกเนี่ยรางน้ำจะอยู่ท้ายท้ายท้ายคอกด้านนอกเลย
อาไปดูรางน้ำกันครับ ครับผม อืม อา ผมจำได้ครับ ผมเคยดู ดูคลิปอยู่ <laughs> จำได้
อ่ะ ตะไคร่มั่ง
อา
ถ่ายน้ำทุกวันลูกน้องเสียเวลากับการถ่ายน้ำเนี่ย
ครับ อืม
เยอะมาก
ครับ
มันหมดเวลาไปโดยที่แบบมันมันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
ผมก็เลยไปดูแบบจากฟาร์มพี่เอ ที เค
อืม
ที่ลำพูน
ครับ
พี่เอบอกนี่คือรางน้ำใช้ระบบลูกลอย
ครับผม
หนึ่งรางกินได้สองคอกซ้ายขวาเลยนะครับรางอันนี้อันเดียวแล้วรางเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหจะต้องใหญ่มันไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะว่าเรามีระบบลูกลอยรางแค่เนี้ยวัวกินห้าสิบตัวร้อยตัวก็พอ
อา หนึ่งรางซ้ายขวา ครับ ครับ
เพราะน้ำมันจะเติมอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือหมดไปเมื่อไหร่น้ำก็เติมออกมานะครับก็คือใช้ระบบลูกลอยแล้วก็
อืม มันเป็นระบบลูกลอย ครับ ครับ
ใช้ตัวเนี้ยนี่คือลูกลอย
ครับผม
น้ำมันยุบไปนะครับวัวมันก็จะกินแล้วมันก็จะเติมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับก็เดินท่อน้ำมาจากด้านบน
อืม ครับผม
นะครับ
นี่คือระบบ
ทำให้สะดวกสบายกับการ
การจัดการ
แล้วก็เรามีก๊อกก๊อกเนี่ยปิด
นะครับ อันนี้คือ
ถามว่าปิดทำไม
บล็อกวาล์วนะครับ
อ่าเวลาเราทำความสะอาดเนี่ย
อา
เราก็ปิดก๊อกแล้วก็ตักน้ำออกตักน้ำออกแล้วก็ล้างนี้คือปุ๊บวันนี้จบแล้วในการที่จะทำความสะอาดในเรื่องของ
ครับ อืม ครับผม สะดวกสบายมาก พี่น้องถ้าอยากจะได้ลอกเลียนแบบนี้ก็ไม่ได้หวงนะครับนะ
ใช่ครับ ดีมากครับผมเนี่ย
ไม่สงวนลิขสิทธิ์เลย
ผมแนะนำเลยนะครับก็เนี่ยเนี่ยผมให้ดู
<laughs> ครับผม อ่าระบบน้ำแบบนี้ดีมาก
ดูดูคอกใหญ่ผม
ได้ครับ
นะครับคอกใหญ่เนี่ยรางน้ำผมมีอยู่แค่อันเดียวคือตรงกลางอันนั้น
ครับ
วัวมีอยู่ประมาณสามสิบตัวมั้งครับสองคอก
อาฝั่งนี้สอง คอก สามสิบตัว
กินรางน้ำอันนั้นอันเดียว
กินรางน้ำรางเดียวเลย
อ่า ผมผมถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกลอยเนี่ย
นั่นนะครับ อืม
คุณจะต้องลากสายยางเติมน้ำวันละกี่รอบ
ครับ
กว่าจะพอวัวกิน
ครับผม
เออเนี่ยแหละครับนี่นี่คือประโยชน์ของการทำระบบลูกลอยนะครับ
ครับ อืม
นี่ครับระบบคอก
ครับ เฮีย แล้วเรื่องอาหารที่นี่ใช้อะไรเป็นอาหารหลัก
หลักเลยคือหญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟางสองอย่าง
หญ้ากับฟางหญ้ากับฟางวัวท้อง
อืม ครับ
ไม่ต้องพูดถึงอาหารข้นไม่ได้พบเจอ
อืม
ผมจะสิ้นเปลืองอาหารข้นมากที่สุดคือวัวประกวดกับลูกวัวที่ผมจะให้กินนะครับแล้วก็วัวที่ให้นมวัวที่ให้นมเนี่ยเราก็จะให้อาหารข้นเสริมวันละประมาณไม่เกินสองกิโลต่อตัว
อ๋อ อ๋อ เออ ครับ
นะครับวัวที่ให้น้ำนมลูกเนี่ยเพราะว่าเขาจะต้องผลิตน้ำนม
ครับ
แล้วเราจะทำไงให้เขากลับสัตว์เร็วก็คือต้องเสริมอาหารข้นเขานะครับในการในการ
อืม อิ เฮียกลับมานิดหนึ่ง วัวท้องไม่ได้แตะอาหารคนเลย
ถูกต้องครับ
พอเหรอครับ <coughs> พอเหรอ?
ผมถึงบอกไงครับว่า คุณมีอาหารหยาบให้เขากินเพียงพอวัวท้องยังไงก็อ้วน
อ
ไม่จำเป็น
ื ม อา
วัวท้องผมมีแปลงหญ้ากับฟาง
ครับ ครับ
มีหญ้าที่เพียงพอ
อืม
นะครับแล้วก็มีมีมีเหมือนคนท้องอ่ะ กินอะไรก็มีน้ำมีนวลมันอ้วนเพราะฉะนั้นวัวท้องเนี่ยถ้าเขาท้องแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งคอกที่ให้เขาอยู่โดยที่เอ่อเราจะไม่สิ้นเปลืองอาหารข้นมันไม่จำเป็นเลยที่จะถ้าคุณมีอาหารหยาบที่เพียงพอ
อ๋อ
อาหารหยาบของผมคืออะไรแพงโกล่าแห้ง
ครับ อืม
หญ้าสด
ครับ
ฟางสามอย่าง
หญ้าสดก็เป็น Pangolin เหมือนกัน
แพงโกล่าเหมือนกันครับเนี่ยรถช็อปก็วิ่งลงไปช็อปมามื้อเย็นเขาจะได้กินได้กินหญ้าหญ้าสดละ
อ๋อ ครับ อื ม คืออาหารข้น อ่า ไม่จำเป็นเสมอไปสำหรับฟาร์มที่มีอาหารหยาบเพียงพอ
คุณไปลงทุนกับคุณเลี้ยงวัวหกสิบตัว
สำหรับแม่วัวท้อง ครับ
แล้วคุณให้อาหารข้นทั้งฟาร์มผมบอกคุณทำอาชีพเลี้ยงวัวไม่ได้
อืม
คุณ เลิกคิดได้เลย
ครับ
เพราะคุณเทอาหารเท่าไหร่วัวหกสิบตัวถึงจะพอกินในแต่ละวัน
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีแปลงหญ้าที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็อาหารข้นเนี่ยคุณคุณก็จะให้กินแค่ อย่างของผมอ่ะในลูกวัวผมจะสิ้นเปลืองเห็นไหมครับ
ครับ
ผมจะกั้นคอกสำหรับลูกวัว
อานี่คือคอกสำหรับ
ลูกวัวเขาจะเข้าได้อีกแม่เขาเข้าไม่ได้
ลูกวัวลูกเล็กนะครับ
อ่าลูกลูกวัวลูกเล็กที่อยู่ในนมเนี่ยครับก็คือเสริมอาหารแล้วก็ช่วยช่วยอาหารข้นเขาให้ให้เขากินอาหารข้นในราง
อืม ครับผม ครับ
ครับนี่คือการเสริมอาหาร
เฮียวัวขนาดนี้ประมาณนี้ แปลงหญ้าต้อง ของเฮียมีเท่าไร กี่ไร่
ผมผมไม่เคยวัดนะครับว่าแปลงหญ้าทั้งหมดกี่ไร่แต่เอาจริงๆแล้วเอาแบบเพียงพอนะ
ครับ ครับ
เอาแบบว่า ในออสเตรเลียที่ผมไป
ครับ
เขาคำนวณสี่ไร่ต่อหนึ่งตัว
สี่ ไร่ต่อหนึ่งตัว
ซึ่งบ้านเราเลิกคิดมันทำไม่ได้ บ้านเราบางทีสี่ไร่สามสิบตัว
<laughs> ครับผมครับผม
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แต่ว่าเอาทำไมต้องสี่ไร่ต่อหนึ่งตัว
อืม
คุณถ้าคุณมีพื้นที่สี่ไร่อะ แล้วคุณมีวัวหนึ่งตัว
ครับ
คุณจะเลี้ยงวัวได้ทั้งปีโดยที่คุณปลูกหญ้าครั้งเดียว
อืม
คุณปล่อยมันอยู่ทั้งปีทั้งชาติเลย
อือ
พอเข้าหน้าแล้งหญ้าที่มันยาวอยู่มันจะกลายเป็นหญ้าแห้งในแปลง
ๆ ครับ
มันก็จะเดินกินหญ้าแห้งในแปลงนั่นคือสี่ไร่ต่อหนึ่งตัว
อื
แต่บ้านเราเนี่ยสี่ไร่สามสิบตัว
ม
มัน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 แต่
<laughs>
มันเป็นไปไม่ได้ครับเราจะไปทำเหมือนเขาอะแต่เราก็นั่นคือสูตรคำนวณของเขานะครับเพราะเขามีเนื้อที่ที่มหาศาลมาก
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
โดยที่เขาปลูกหญ้าแล้วเขาก็มี แปลงหญ้ามีเนื้อที่ที่เยอะมากเราไม่ได้มีเนื้อที่เยอะเหมือนเขาแต่ว่า
ครับ ครับ
คุณภาพแปลงหญ้าที่ดีหญ้าที่ดี คุณปลูกแล้วคุณอาจจะตัดมาให้กินคุณมีระบบน้ำที่ดี
อืม ครับ
คุณไม่ต้องปล่อยเขาเข้าแปลงก็ได้คุณตัดแพงโกล่าเนี่ยมันมันมันโตเร็วตัดได้เร็วเพราะฉะนั้น
อืม
คุณก็เขาเรียกอะไรครับบริหารจัดการแปลงหญ้าให้ดีแล้วคุณคำนวณเหมือนผมนะครับล็อกหนึ่ง
ครับ
สมมุติว่าคุณมี มีแปลงหญ้าอยู่ห้าไร่
ครับ
อ่ะ คุณ แบ่งห้าไร่นั้นอ่ะ ให้ได้เป็นสามสิบล็อก
ครับ
เห็นไหม
อืม
สามสิบล็อก คำนวณให้ดีวันที่หนึ่งคุณตัดล็อกแรก
อืม
วันที่สองคุณตัดล็อกที่สอง
อ๋อ
แล้วคุณมีระบบน้ำที่ดี
ครับ
คุณตัดครบสามสิบล็อกแล้วอะ
อืม
วันที่หนึ่งอีกทีคุณจะมาตัดล็อกที่หนึ่งได้แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นคุณมีหญ้ากินทั้งปีโดยที่คุณคำนวณอะแล้วคุณคำนวณเนี่ยครับว่าหนึ่งล็อกคุณกินเลี้ยงวัวได้กี่ตัว
ครับ อืม
เนี่ยแหละถ้าคุณคำนวณตรงนี้ได้นั้นนั่นคือต้นทุนคุณอะมันมันจะไม่น้อยมากครับ
ครับ ครับ อา
เลี้ยงวัวคืออยู่ที่ต้นทุนในรายจ่าย
ครับ ครับ
ต่อให้คุณขายวัวได้แพงแค่ไหน
อืม
แต่ผลกำไรเนี่ยมันมาวัดที่การใช้จ่าย
อืม
ระหว่างทาง
ครับ
คือต่อเดือนเนี่ยคุณมีรายจ่ายเท่าไหร่
ครับ
ในการที่คุณเลี้ยงวัวในฟาร์มของคุณ
ครับ
คุณบอกโอ้ดีใจมากเลยขายวัวได้ตัวละห้าแสน
อา
แต่คุณโอ้โหคุณลงทุนมันหักลบกบหนี้แล้วแม่งกูใช้จ่ายไปสี่แสนกูเหลือกำไรแสนเดียวกับคนที่เขาขายวัวได้ตัวสองแสนแต่เขาไม่มีต้นทุน
<laughs> ครับผม ครับ
เขาก็เลยเหลือเต็มๆ
อืม
เนี่ยเนี่ยครับคือต้องกลับมาคิดถึงจุดนี้ให้ดีด้วยว่าคำนวณให้ให้ได้ว่าค่าใช้จ่ายทำไมผมถึงถ้าใครติดตามผมอะ
ครับ ครับ
ไปแนะนำตั้งแต่เรื่องหญ้าปลูกหญ้าทำหญ้าแห้งเฮียหมูแม่งจะพูดทำไมนักเนี่ย
อือ ๆ
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของการทำฟาร์ม
ครับผม
แล้วถ้าคุณไม่ไปให้ความสำคัญตรงเนี้ยคุณอยู่ไม่ได้กับอาชีพที่คุณจะเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
คุณไปซื้อทุกอย่างให้เขากิน
อืม
ถ้าคุณมีเงินมากพอคุณทำได้
อืม
ถ้าคุณบอกเขาอยากเลี้ยงวัวฉันไม่เป็นไรอะฉันไม่สนใจ
ครับ
เดือนหนึ่งจ่ายได้
อืม
ปีหนึ่งจ่ายได้แต่เข้าสองปีเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ยสามปีเริ่มไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วเว้ย
ครับ อา <laughs> ครับผม
นั่นน่ะมันจะทำให้คุณเลิกเลี้ยงวัวโดยการที่คุณมีแต่รายจ่าย
ครับ
ผมเคยบอกว่าคุณไปสร้างคอกแล้วไปทำแปลงหญ้าก่อน
อืม
ก่อนที่คุณจะซื้อวัวบางคนกูซื้อวัวก่อน
อืม
ทำคอกที่หลังทำหญ้าที่หลัง
อา
คุณซื้อเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนในการซื้ออาหารให้มันกินละ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีแปลงหญ้าที่ดีอยู่แล้วคุณล้อมรั้วดีๆ
อืม
วันแรกคุณซื้อมาโอ้โหวันนี้ไปทุกวัวมาเหนื่อยแล้วปล่อยแม่งเข้าแปลงหญ้าไป
อืม
คุณไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วมีน้ำมีฟางในอาหาร
อืม ครับ
จบละแต่ถ้าไม่มีแปลงหญ้าคุณต้องซื้อทุกอย่างให้มันกิน
ครับผม ครับ
ลองลองคิดก่อนนะครับคือคิดก่อนแล้วค่อยลงมือ
ครับ
นะครับมันไม่สายศึกษาให้ดี
ครับ
แล้วก็จัดระบบการจัดการให้ดี
ครับ
นะครับวัวเป็นสัตว์สี่กระเพาะ
อืม
ดูว่าอาหารข้นอาหารหยาบจะต้องสัมพันธ์กัน
ครับ ครับ
แล้วดูยังไงล่ะมันว่ามันสัมพันธ์กันคุณก็ดูที่ขี้
อืม
อ่ะคุณต้องดูขี้วัวให้เป็นว่า
ครับ
ขี้สวย
ครับ
คำว่าขี้สวยคือคือคืออะไร
ครับ
คือมันหล่นมาเป็นก้อนๆอ่ะแล้วมีรอยหยักสวยๆขี้ลงมาดังตุบตุบตุบอันนั้นละขี้สวย
อืม อืม ครับ
ขี้เป็นเม็ดกระสุนแข็งเกินไปวัวคุณขาดน้ำ
อืม
วัวคุณกินน้ำน้อยไปอ่าหรืออาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือด
อืม ครับ
คุณขี้เละเกินไปหญ้าสดเยอะเกินไปหรืออาหารข้นเยอะเกินไปวัวคุณไม่ได้กินฟางคุณต้องไปเพิ่มฟางเพื่อที่จะให้มีไฟเบอร์มีเยื่อใยอะไรต่างๆนั่นแหละครับ
อืม อ๋อ ครับ อา ครับผม
ถ้าพูดไปมันจะยาวคุยเรื่องวัวเนี่ยสามวันก็ไม่จบนะ
อา
เขาก็จะประมาณนี้ครับ หลายคนอยากรู้หน้าตาอาหารข้นผมก็นี่แหละครับ
ครับผม อา ดูเลยครับ
บอกว่าเอ๊ะเฮียทำไมไม่เคยพูดถึงแล้ว ก็มันไม่มีอะไรครับในอาหารข้นเนี่ยครับอาหารสำเร็จเนี่ยครับ
เนี่ยครับ ครับผม
ก็เนี่ยอาหารที่ใช้
ครับ อืม
ผมก็ซื้อสำเร็จจากที่เขามาไม่ได้ผสมเองเหมือนกันครับ
อ๋ออันนี้คือแบบซื้อสำเร็จมานะครับ
อ่าครับ ก็อย่างที่บอก
ครับผม
วัวจะอ้วนวัวจะสวย มันไม่ได้อยู่ที่อาหารข้นอย่างเดียว
ครับ ครับ
มันอยู่ที่สุขภาพวัวของคุณ
อืม
วัวคุณเนี่ยอ่ะคุณมีเกลือแร่ให้วัวไหม
ครับ
คุณมีฟางให้เขากินไหมถ้าสังเกตนะครับวัวผมทุกคอกฟางจะคารางทุกคอก
ครับ อืม
คุณมีปัญญากินคุณต้องกินนะครับคุณต้องกินฟาง
ครับ ครับ
เนี่ยนะครับไอสิ่งที่ผมบอกผมสิ้นเปลืองอาหารข้นก็ไอพวกนี้แหละครับ
อืม
วัวที่กำลังโตวัวรุ่นวัวที่ต้องไปสนามประกวดจะสิ้นเปลืองพวกนี้
ครับ อืม
ครับ ส่วนวัวที่ท้องนู่นอยู่อยู่ในแปลงหญ้า
ครับ
คุณไปกินหญ้าอยู่ในแปลง คุณกินฟางพอแล้วครับ
ครับ ที่นี่จัดการกับแมลงก็คือกางมุ้ง
ถ้าหน้ายุงก็จะกางมุ้ง
ครับ ครับ
มันจะมีหน้ายุงอยู่ไม่กี่เดือน ในเรื่องของการมียุงนะครับอย่างช่วงฝนเนี่ยจะมียุงใช่ไหมครับเราก็จะกางมุ้งช่วงช่วงที่มีมียุงเยอะนะครับก็มันเป็นปัจจัยอะไรที่เราควบคุมยากในเรื่องของการเรื่องของแมลง
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
แต่ละพื้นที่บางจังหวัดไม่มียุงเลยทั้งปี
อืม
สบายมากเลี้ยงบราห์มันสบายลมโกกสบายแต่ว่าในพื้นที่ผมถ้าหน้ายุงมหาศาล
ครับ อืม
ถ้าไม่มีมุ้งวัวอยู่ไม่ได้
อืม
สำคัญนะครับเรื่องเรื่องเรื่องของการ
ครับ
การเรื่องยุงเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าวัวคุณสุขภาพไม่ดีกลางคืนไม่ได้นอน
อืม
โดนยุงกินเนี่ยเลือดน้อยก็พยาธิเม็ดเลือดผสมไม่ติด
อืม
โอ้ปัญหามันจะตามมาเยอะมากครับ
ครับผมครับผม อืม แล้วแมงวันล่ะครับ แมลงวัน
โอ้โหแมงวันนี่ช่วงเยอะเนี่ยเยอะมากนะครับ
แต่ก็ต้องกางมุ้งเหมือนกัน
มุ้งก็เอาไม่อยู่เพราะแมงวันมันมาช่วงกลางวันนะครับก็อาจจะพ่นยาฆ่าแมลงช่วยแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ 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 ครับ ครับ
บราห์มันเป็นวัวที่ทนต่อแมลงเพราะฉะนั้นเขาจะต้องอยู่ให้ได้ในในในช่วงที่มีแมลง
อืม
เราก็ต้องดูเขาให้ดีว่าเขาเนี่ย
ครับ
เขาเรียกอะไรครับเขาจะต้องอยู่ให้ได้แต่ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตแมงวันมันเยอะขึ้นทุกปี
ครับ ครับผม
นะเมื่อก่อนมันไม่เยอะขนาดนี้สมัยนี้มันสำหรับฟาร์มผมเองเนี่ยมันเยอะมากนะครับก็วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นช่วงนี้แมงวันจะน้อย
ครับ อืม อืม ครับ
ถ้าร้อนๆแมงวันมันก็มาจากไหนไม่รู้มันเยอะมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยาก
ครับ อืม
ผมช่วยอย่างหนึ่งที่จะเห็นเนี่ยผมเลี้ยงไก่
อืม
ไก่ช่วยได้ประมาณหนึ่งคือคุ้ยเขี่ยไข่แมลงวันแล้วก็ตัวหนอนที่จะทำให้เกิดแมลงวันตามขี้ตามอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลี้ยงช่วยได้บ้าง
ครับ
ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็คือช่วยได้บ้าง
ครับ อืม
หลักๆเลยถ้าเยอะจริงๆก็จะใช้ยาฆ่าแมลงพ่นช่วย
ครับโอ้โฮวันนี้
ครับประมาณนี้ครับ
อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ทั้งความรู้ทั้งการบริหารการจัดการทั้ง อ่า เรื่องของวัวเรื่องของอะไรต่างๆ วันนี้ครบจบในที่เดียวเลย ต้องขอขอบคุณเฮียหมู เจ เค มากๆครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีมากๆครับผม
ครับครับผม ก็ฝากติดตาม อ่า YouTube ช่อง เจ เค พนมแรนด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เอฟ ซี ของ เจ เค ก็ฝากติดตามช่องพูดจาภาษาวัวด้วย เอาละครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับผม
ครับผมทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือ ความรู้เก็บความรู้นะครับที่วันนี้พูดจาภาษาวัวนะฮะได้มาหาความรู้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สำหรับมือใหม่ๆเนี่ยดูคลิปนี้แล้วดูคอนเทนต์นี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะมาหาความรู้ภาคสนามแบบนี้มาหาความรู้จากคนที่ เป็นมืออาชีพแบบนี้นะฮะคิดว่าน่าจะเป็นความรู้ที่ดีที่สุดนะฮะมากกว่าในตำราแน่ๆนะครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ